สวัสดีพี่ๆนานาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่าครับผมวันนี้ผมจะมาสอนตรวจเช็ค นี่ครับ มอเตอร์แฟนคอยล์นะครับ อันนี้มัน เสียแล้วครับ อันนี้ที่อยู่ในประกันนะครับ อันนี้เคมนะครับ ผมจะมัดมาวัดให้ดูนะครับ ครับผม ครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นของสีเหลืองเหลืองนี่เป็นของ hitachi นะครับ แต่อันนี้มันเสียแล้วครับ อันนี้เป็นของ มันจะเป็นของ แอล จี นะครับ ตัวนี้นะครับ ความต้านทานข้างในนะครับ มันก็กับยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นครับ มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ สังเกตดูมันจะ สลับสีกันนะครับ ครับผม สลับสีกันนะครับ อันนี้เป็นของ แอล จี นะครับ อันนี้เป็นของ hitachi นะครับ นะครับผม มันจะสลับสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ของ hitachi สีน้ำเงินอยู่ฝั่ง ซ้ายสุดนะครับ อันนี้สีเหลือง ของ แอล จี นะครับ เป็นสีเหลืองครับ สลับกันนะครับ ความต้านทานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นของ hitachi นะครับ ถ้าเป็น มันเทียบกับ สายสีดำนะครับ ครับผม แดงดำนะครับ จะวัดไม่ขึ้นนะครับ แดงขาวนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามสิบเก้า เค นะครับ ก็ ค่าอาจเหลื่อมๆกันนิดนึงได้ครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็แดงเหลืองนะครับ จะอยู่ สองร้อย กว่า เค นะครับ ประมาณ ร้อย กว่า เค ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินครับ ก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับ ถือถ้าตามที่ผมเขียนไว้นี่ถือว่าปกตินะครับ มอเตอร์ยังปกตินะครับ ครับผมก็มาสอนกันวัดกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ งานเยอะนะครับก็ไม่ค่อยจะ ว่างจะมาลงให้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่ครับก็งานก็จะเผาๆนิดนึงครับ นะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ คิดดูนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ทีละตัวนะครับ เวลาถ้ามอเตอร์มันช็อตนะครับก็ลองไปดูที่แผงด้วยนะครับอย่าอย่าตัด เหมารวมว่า มอเตอร์มันเสียอย่างเดียวนะครับ ปรับความต้านทานปรับมิเตอร์นะครับไว้ที่เป็น วัด อาร์ นะครับ วัดความต้านทานครับ สีดำนะครับก็ไว้ ที่ดำนะครับแดงก็ไว้ที่แดงครับไอตัวนี้จะวัดไม่ขึ้นนะครับ ครับ มันไม่ขึ้นนะครับนะครับ ดำขาวนะครับก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเก้า เค นะครับ ครับ สี่สิบ เค นะครับอันตัวนี้วัดได้ สี่สิบ เค นะครับตอนนี้ก็ปกตินะครับ แล้วก็ดำเหลืองนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด เค นะครับ อันนี้อยู่ที่ มันเป็นจุดนะครับ ศูนย์จุดสองสามสาม เมกนะครับก็อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม เค นะครับ อันนี้ยังปกติอยู่นะครับ นี่วัดไม่ขึ้นนะครับ ครับผม มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ยังใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้นะครับตัวต่อไปนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอา ไม่มีแผงมาลองให้ดูนะครับว่ามันหมุนหรือเปล่านะครับ แต่ปกติผมใช้วิธีเวลามอเตอร์โบมันไม่หมุนนะครับก็จะใช้วิธีวัดเอานะครับ ถ้ามันอยู่ในราวๆที่ผมเขียนไว้ให้ครับก็ถือว่าปกติหมดนะครับ ใช้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ดำแดงนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ดำขาวนะครับ สามสิบเก้า เค นะครับ ปกตินะครับ ดำเหลืองนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้า เมกนะครับก็ สองร้อยสิบเก้า เค นะครับ ดำน้ำเงินครับไม่ขึ้นครับตัวนี้ก็ปกตินะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ผมไปได้มาจากที่ร้านขายของเก่านะครับตัวนี้นะครับ สามสี่ตัวนะครับ เขาน่าจะไปขายทิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ดำแดงนะครับ วัดขึ้นนะครับ วัดไม่ขึ้นนะครับดำแดงนะครับ ดำขาวนะครับ สามสิบเก้า เค นะครับ ตัวนี้วัดได้ ยังไม่ถึงโอห์มเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เสียนะครับ ดำเหลืองนะครับ สองร้อยยี่สิบเก้า เค นะครับ ดำน้ำเงินนะครับ วัดไม่ขึ้นนะครับ ถ้าวัด ดำเหลืองเอ่อดำขาวหรือดำเหลืองนะครับ มันช็อตนะครับ ถ้าวัดดำเหลืองมันช็อตอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปดูที่บอร์ดแผงด้วยนะครับที่แผงนะครับ ว่ามันมีตัวช็อตตัวไหม้อะไรหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้มันเสียนะครับ ถ้าเป็นของ แอล จี นะครับ แอล จี ก็ จะใช้ แบบนี้เทียบเอาก็ได้นะครับแต่ว่าค่ามันอาจจะไม่ไม่ตรงกันนะครับแต่ก็พอพอได้นะครับ ดำแดงครับ ไม่ขึ้นนะครับ ดำขาวนะครับ ดำขาวไม่ขึ้นนะครับ ดำน้ำเงินนะครับ ขออภัยนะครับ ผมเปลี่ยนผิดโหมดนะครับดำแดงนะครับ ดำแดงไม่ขึ้นนะครับ ดำขาวนะครับ ดำขาวก็ไม่ขึ้นนะครับ ดำขาวขึ้นอยู่นะครับ อยู่ที่ยี่สิบ สี่สิบ เค นะครับ ดำน้ำเงินนะครับ ดำน้ำเงินไม่ขึ้นนะครับ ดำเหลือง นี่ครับ ใช้เหมือนกันได้ครับแต่ว่าขามันอาจจะสลับกันอยู่นะครับดำเหลืองครับถ้าเป็นของ hitachi ดำเหลืองจะขึ้นอยู่นะครับสองร้อยสามสิบแปดนะครับ นี่ดำเหลืองนะครับของ แอล จี นะครับก็สองร้อยสามสิบห้านะครับ ดำแล้วก็น้ำเงินดำน้ำเงินนะครับ ไม่ขึ้นครับ มอเตอร์ตัวนี้ ใช้งานได้นะครับปกตินะครับตัวนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้อีกประมาณอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ แอล จี นะครับ ยี่ห้ออื่นนะครับก็เทียบได้นะครับเทียบเอาได้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นเป็นเมก ก็ ใช้งานได้นะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ดำแดงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียหรือใช้งานได้ครับ ดำแดงไม่ขึ้นนะครับ ดำขาว อ่า เหมือนกันนะครับ หนึ่ง หนึ่งโอห์มนะครับ ดำเหลืองนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ เค นะครับ ดำน้ำเงินไม่ขึ้นครับ โอเคครับ อันนี้เสียสองตัวนะครับ ลองดูนะครับ ผม เอฟ ซี ท่านใด ไม่มีนะครับ ไว้เทียบดูนะครับ เอาสามารถแคปหน้าจอไปเทียบได้นะครับ ตัวนี้นะครับ กับยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะครับ มันอาจจะค่าอาจจะ ต่างกันนิดนึงนะครับ หรือว่าสีนะครับ สีขาสีสลับกันนะครับ ครับผม อันนี้ก็ดีไปสองตัวนะครับ เสียสองตัวนะครับ แอล จี ใช้งานได้นะครับ ได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เห็นเขา เอามาขายทิ้งครับ เป็นกระสอบนะครับ ผมก็เอามาแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปซื้อผมไม่ได้วัดนะครับ ผมก็สุ่มๆมาเอานะครับ ก็คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาสอนวัดมอเตอร์โบของ hitachi นะครับ อันวัดยังไงเสียวัดยังไงดีนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ถ้าคลิปนี้ว่าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ